ซื้อที่นอนมาให้ ซื้อที่นอนมาให้น้อง น้องมันนี่ พี่ฮักกระโดดใส่ใหญ่เลย <laughs> กระโดดใส่ใหญ่เลย ขวางไปละ ขวางไปละ พี่ฮักกระโดดใส่ใหญ่เลย ของน้องลูก ของน้องสาว อันนี้ของพี่ฮักนี่ อันนี้ของพี่ฮัก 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 เอาเหรอ อุ้ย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 รักขึ้นได้ไหมนี่รักอ่ะรักของของหนูก็สีม่วงไงลูก เอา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 โอ้โห พี่ฮัก พี่นัทพี่ฮักนอนขวางไปเลยนะครับ โอ้โห หนูจะขวางหมดทุกทุกอันไม่ได้นะคะพี่ฮัก ให้น้องด้วยแบ่งน้องด้วย น้องแมงด้วยน้องด้วย ของหนูนั้นนะลูก ของหนูสีเขียว เอ้า เอ้า เอาน้องก็อยากมาเหรอ น้อง น้องมันนี่ก็อยากมา เอาเอาเอาน้องก็อยากมา เอิร์ธเอาน้องออกมาสิลูก เอิร์ธเอาน้องออกมา เอาที่นอนน้องมาด้วย ดูเขาจะเอาที่ไหนกัน เอ้า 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 แย่งที่นอนกันใหญ่เลย ศึกแย่งที่นอน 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 เอาเอาจะเอาไหนล่ะครับ เอาไหน มีสามอันนะ สามอันคนละสีเลยนะ ยายซื้อมาให้ใหม่เนี่ย อืม ยายซื้อมาให้ใหม่เนี่ย เอา เอาแย่ง เอา เอา ใครจะเอาตรงไหน เอา เอา ใครจะเอาไหน เอา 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 ใครจะเอาไหน หนุกหนานกันนะครับ หนุกหนานกันนะครับตัวนี้ เอา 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 มุดใหญ่เลย มุดใหญ่เลย เอา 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 ลักกี้ก็ ลักกี้ก็ไม่ ปกติวิ่งหนีน้อง น้องมันนี่ ตอนนี้ศึกแย่งที่นอนกัน ลักกี้ก็สู้ เอา เอาไหน เอาไหน ใครจะเอาไหน ยายว่าสีชมพูเนี่ยว่าให้น้องนะ น้องสาวนะ เอาไหน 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 พี่ฮัก พี่ฮักตัวใหญ่ พี่ฮักเอาสีเขียวดีกว่าไหม อ่ะ เอ้ย เอ้ย เอาอยู่คนละ อ่ะที่นอนคนละอันละ คนละตัวละ คนละคนละ อ่ะ เอาอันไหนสักอย่างหนึ่งสิ ดีใจ เอาไหนสักอย่างหนึ่งสิลูก เอามาเร็วๆ เอาเร็วๆ มีสามคนก็สามที่นอนเลยนะ ก็ยายก็รักทุกทุกคนไง หลานทุกคนก็รักทุกคนไง ซื้อขนมมาให้ด้วย เออ ลูกไม่ได้กินหรอกค่ะ มีแต่หลานได้กินนะคะ ขนมนะคะ อ่ะปล่อยน้องมา ปล่อยน้องมา น้องจะเอาที่นอนที่ไหน อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึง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  อ่ะนี่เหรออ่ะดึงอ่ะดูดึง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  อ่ะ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  จองสิ ของใครจะอันไหน หืม หืมพี่ฮัก พี่ฮักอันไหนลูก พี่ฮักเอาไหน อะตึง ตึง ตึง